ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องสานะคะเป็นเด็กเก่าที่สมัครเรียนกับเรา ดี โฟร์ นะคะเมื่อสมัยช่วงโควิดแรกๆเลยนะคะกี่ปีแล้วคะน้องสา
สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วเรียนที่ไหนเอ่ย
คยองบุกเตค่ะอยู่ที่แทกูค่ะ
อ๋ออยู่เมืองแดกูเลยคนไทยเยอะไหมตัวเอง
คนไทยตอนนี้ถ้าหนูไม่ได้เรียนแล้วน่าจะอยู่สองคนที่รู้จักค่ะ
อ๋อเรียนจบสองปีแล้วใช่ไหมตอนนี้แล้วตอนนี้มาทำอะไรเอ่ยกับบริษัท
ใช่ค่ะสอง ตอนนี้ก็จะมา
อือฮึ
ทำวีซ่า ดี ทู อีกค่ะ วีซ่าต่อมหาลัยปริญญาโท
อ๋อ โอ้รักเรียนแล้วแสดงว่าตอนนี้กึบอะไรแล้วคะ
ตอนนี้เรียนจบเกือบหกแล้วค่ะเลเวลหก
โอ้โหเก่งมากลอง speak Korea ให้ฟังหน่อยดิฮันกุกมาน
안 녕하 세요.
ฮาเซโย
저는 낙하문 위사입니다. 저는 지금 어학원에 공부 다 했고 이제 대학원은 들어갈 거예요.
โอ้ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกับน้องตอน
ค่ะขอบคุณ
ดี ทู นะคะ โอเคก็น้องมีอะไรฝากบอกทุกคนไหมว่าทำกับบริษัท Couple Mary ทำไมถึงกลับมาใช้บริการต่อ
ค่ะเพราะว่าเอ่อ Couple Mary นะคะคือช่วยดำเนินเอกสารด้วยแล้วก็เรื่องทำวีซ่าให้ด้วยโดยที่แบบเราอยู่เกาหลีแต่ว่าทางบริษัทจัดการทำให้ทุกอย่างค่ะก็เลยไม่เสียเวลาด้วยค่ะ
อืม โอเคขอบคุณมากนะคะก็ยังติดตามเราตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ